อัปเดตข่าวสาร สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจสอบสิทธิ์บัตรคนจน ผู้สูงอายุ ผู้พิการได้ทุกคนจริงหรือไม่ เช็คสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน แก้ไขให้ทันอย่างไร กลุ่มที่ผ่านรอรับเงินวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งเตือนไม่ผ่านต้องแก้ไขภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประชาชนที่ต้องการได้รับสวัสดิการภายใต้โครงการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว หรือยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนทั้งนี้นะคะ ผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าว ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ ด้วยขอให้รอผลตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนและพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณว่าที่การอำเภอ สำนักงานเขต ด้วยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการ ปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ เช่น จำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้เป็นต้น ให้ติดต่อแก้ไข ด้วยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคล ผู้ลงทะเบียนแต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคล และสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ